นะคะก็จะเป็นอของวันที่สองนะคะพฤษภานะคะอันนี้คำเตือนจากช่องนะคะที่วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลของประเทศไทยนะคะเป็นการคิดคำนวณ ตามหลักทางที่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะทางช่องไม่สนับสนุน ทุกประเภทนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆพี่ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดอ่าเจ็ดหลักนะคะเนาะ คือจริงๆชุดนี้นาคทำเก็บไว้ก็พอประมาณนะคะแล้วก็คือคัดออกมาแค่เป็นบางส่วนนะคะแต่อันเนี้ยเคยลงในคลิปแล้วนะคะว่าทำแบบไหนก็ไปไปไปย้อนดูนะคะเนาะแต่ที่นาคเอาเอาหลักชุดนี้ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะมาหาเลขเด่นนะคะเนาะ ว่าชุดนี้คือมาชนกับชุดไหนได้มั่งนะคะนาคก็เลยไปเจอไปเจออยู่อ่า เล่มเจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะที่นาคเคยลงก่อนหน้านี้นะคะแผ่นกระดาษนะคะก็คือของรัฐบาลสิบหน่วยนะคะสิบหน่วยบนเนาะที่นาคเขียนว่า นาคเอามาจากเล่มเจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะเนาะแล้วก็นาคเอาชุดนี้นะคะก็คือไปชนไปชนกับตัวเจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะ แล้ว หลักเลขมันก็ มันก็ใช้ได้นะคะพี่นาคก็เลยเอามาให้เพื่อนๆพี่ได้ชมนะคะเนาะอันนี้นะคะนาคก็เอาไปชนนะคะ จากตัวเลขหลายตัวมันก็จะออกมาน้อยแบบนี้นะคะพี่เนาะแล้วก็ อ่าอันนี้นะคะพี่เพื่อนๆพี่จำได้ไหม อ่าที่นาคลงนะคะเนาะตอนนั้นนะคะนาคได้ศูนย์กับหนึ่งเนาะ แล้วทีนี้นาคเอาไปชนชนหลักสิบหน่วยของนาคนะคะคือหลักสิบหน่วยของนาคอะคือมันมันไม่มีหนึ่งเนาะ แล้วในในในชุดนั้นนะคะคือมันไปได้ทั้งเหนือทั้งใต้นะคะถ้าสูตรของเขาจริงๆนะคะ ไปได้ทั้งเหนือทั้งใต้ไปได้ทั้งล่างทั้งบนนะคะเนาะเพราะฉะนั้นก็คืออ่า นาคก็เลยตัด ตัดหนึ่งออกนะคะเพราะว่าหนึ่งมันไม่มีนะคะแล้วทีเนี้ยมันก็เหลือแค่ศูนย์นะคะเนาะแต่ของนาคนี่คือสายลูดสายวิ่งนะคะพี่เหนือใต้นาคไปหมดนะคะเพราะฉะนั้นคือถ้าเป็นตรงนั้นน่ะคือมันก็ก็ได้นะคะเนาะแต่อ่าที่นาคลงในคลิปเนี่ยคือมันเป็นเป็นเน้นบนนะคะเนาะบางบางท่านก็อาจจะไม่ได้นะคะเพราะว่ามันตามสูตรนะคะแต่ชุดนั้นมันไปได้ทั้งเหนือทั้งใต้นะคะแต่หลักความเป็นจริงแล้วคือมันไปได้ทั้งเหนือทั้งใต้แต่เรายืนยืนยืนที่บนนะคะอืม แล้วก็อันนี้นะคะนาคก็เลยเอาชุดนั้นนะคะก็คือมาชนกับชุดนี้ดู มันชนกันได้นะคะมันชนกันได้แล้วก็มันจับจับเลขหลักได้นะคะอ่าอันนี้นะคะเพื่อนพี่เนี่ย นาคก็เลยเอาออกมาดูนะคะผลสรุปแล้วนะคะพี่เนี่ย มันชนออกมาแล้วคือมันก็ได้ตัวเลขน้อยแบบนี้นะคะเนาะเสียดายนะคะพี่เพิ่งหาเจอนะคะ มันน่าจะหาดูดิเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกัน ที่ออกหกศูนย์สามนะคะพี่เห็นไหมชนหลักสามหลักเดียว อันนี้ก็ชนหลักเดียวเหมือนกันอันนี้ก็ชนหลักเดียวเหมือนกัน อันนี้สี่ สี่กับหกนะคะเนาะแต่ชนหกแค่หลักเดียวแต่หกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกันไงหน้าก็เลยกลับหัวมา แล้วก็อันนี้เห็นไหมหนึ่ง เนี่ยอันนี้หนึ่งเนาะจะได้ แล้วงวดที่แล้วนะคะพี่เนี่ยเห็นไหมเก้าตัวเดียวเลย แล้วงวดนี้นะคะเป็นสามนะคะพี่ อันเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราเอาตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงเนี้ยมาดูกันมันก็ชนกันทุกหลักอะแต่อันเนี้ยคือนาคเอาเอาตรงนี้คือมาชนตรงนี้เลยนะคะพี่เนาะเพราะว่าคือหลักตรงเนี้ยคือนาคเอามาชนตรงนี้เลย เนี่ยมันก็เลยได้ออกมาแบบนี้นะคะอันนี้คือตัวชนเนาะงวดที่แล้วเห็นไหมหน้ามาชนตรงนี้มันก็ได้เก้ามาหลักเดียวงวดนี้เอามาชนตรงนี้คือได้หลักสามหลักเดียวนะคะพี่เพราะฉะนั้นคือมันก็เหมือนเห็นแล้วนะคะพี่เห็นแล้วก็คือเหมือนบ่งบอกแล้วนะคะว่า อ่าสามนี้คือน่าจะมีโอกาสแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราก็ต้องยืนที่สูตรนะคะพี่ว่าสูตรมันบ่งบอกมาแบบนี้นะคะเนาะ เราชนออกมาแล้วคือมันได้ประมาณนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือถ้ามันเดินต่อมันก็คือโอเคนะคะพี่ อืมเนี่ย ถ้าสามหลักเดียวนะคะเราก็รูดได้วิ่งได้นะคะรูดได้วิ่งได้นะคะ รูดได้วิ่งได้นะคะ เนี่ยถ้าสมมุติว่าสามมันมาจริงๆนะคะแต่มันเป็นสิบหน่วยนะคะพี่เป็นสิบหน่วยนะสิบหน่วยเนี่ยยิ่งดีเลย ถ้าอันนี้ก็จับหลัก เนาะแต่เดี๋ยวหน้าก็จะหาต่ออีกนะคะว่า อันไหน จับชุดไหนมั่งที่มันพอที่จะเอามาชนกันได้นะคะแล้วเราก็เอาตัวเลขเด่นออกมานะคะต้องดูอีกหลายๆสูตรก็ต้องหากันต่อหาจนกว่า ก่อนก่อนวันที่หวยจะออกนะคะ <laughs> ค่อยมาดูกันว่า มันจะไปในแนวไหนนะคะเนาะ แต่สามเหรอสามมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกันนะคะเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือน่าจะไม่ได้ดูเลขดับนะคะพี่ต้องดูเลขดับก่อนนะคะ ถ้าเลขดับมันบ่งบอกเราก็ต้อง ต้องหาอีกนะคะว่าตัวไหนมันพอที่จะเป็นไปได้อีกเนี่ย มันต้องหาเป็นแบบนี้นะคะพี่เนาะ ถ้ายังไงก็ประมาณนี้นะคะเนาะแต่อันนี้คือที่นาคเอามาให้ดูเนี่ยคือ อยากจะให้ดูว่า อันเนี้ยถ้าสองชุดเนี่ยถ้าเรามาชนกันแล้วเนี่ยคือมันก็จะออกมาแบบเนี้ยเนี่ย มันก็ มันก็เห็นแล้วแหละตัวเลขอะแต่ทีนี้ว่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มันเป็นบ่งบอกอะ อืมแต่ทีนี้ว่าสูตรมันจะไปได้แค่ไหนแค่นั้นเองค่ะเพื่อนๆพี่เพราะว่าทุกสูตรมันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะใช่ถ้ามันเดินถ้ามันเดินแบบแบบยาวๆแล้วมันก็ ก็น่า เนี่ย แต่เสียดายเลยเนี่ยงวดที่แล้วเก้า แต่แปดกับเก้ามันก็มาทั้งคู่นะคะพี่เนาะ แต่สามสามมันจะไปได้ไหมแค่นั้นเอง แต่น่าคิดว่ามันก็น่าจะโอเคแหละแต่เราก็ต้องดูต้องดูเลขดับอีก เนี่ยมันทำไปเยอะอะแต่มันต้องต้องหาชุดชน ชนแต่ชนแล้วชนให้มันมาชนให้มัน ชนให้มันได้เลขเด่นออกมาอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆพี่เนาะ อันนี้เราก็ ดูเป็นแนวทางก่อนนะคะเดี๋ยวใกล้ๆแล้วเราก็หาต่อไป หาจนกว่า <laughs> หาจนกว่าจะ <laughs> จะได้เลขที่ถูกใจนะคะพี่ก่อนวันหวยออกยังไงก็ต้องได้ ได้ได้ที่ถูกใจแน่ๆแต่ทีนี้ว่ามันจะเป็นหลักไหนแค่นั้นเองแต่อันนี้คือเราก็เอามาให้ดูไงว่าเออเลขมันมาแบบนี้มันชนกันออกมาแบบนี้เนี่ย ก็ประมาณนี้นะคะพี่เนาะเพราะวันนี้มันก็น่าจะกี่โมงแล้ววะ อืมเดี๋ยวฮานอยก็ออกแล้วนะคะ